ษาสถิติในบ้านที่เริ่มจะดีขึ้นมาอีกครั้งครับ ชนัดพลเปิดบอลโค้งเข้ามาได้โค้งลูกนี้ชนคานครับโอ้โหบิยอนอินมัน ว่าทักทายแรงครับโคราช เปิดโด่งเข้ามาอีกทีหนึ่ง อย่างเคลียร์มาได้ครับบุรีรัมย์แล้วก็มีธงล้ำหน้าไปแล้วครับ เป็นจังหวะเอาบอลขึ้นมาของบุรีรัมย์บ้าง
โอ้หนแรกนาทีแรกของเกมบุรีรัมย์น่าได้จริงๆนะครับลูกนี้จังหวะเทคขึ้นมาของบิยอนเลเนมัน โล่งแล้วก็เผาขนด้วยครับเพียงแต่ว่ามันโด่งไปนิดเดียวเท่านั้นเองโอ้มงได้น้ำหนักดีแล้วนะครับทุกอย่างครบหมดแล้วเพียงแต่ว่ามันบอลสูงไม่นิดเดียวเท่านั้นครับ
เปิดขึ้นมาแล้วก็วัดตรงนี้โอ้โหเสาแรก เกือบไปครับจูเนส
อืม
ลินมันขอบอลแล้วครับกระชากเข้าไปในเขตโทษลินมันเข้าซ้ายแล้วยิงนี่ปัดไว้ได้ครับศิวรักษ์ นาฤบดินเคลียร์ออกก่อนนะครับโอ้ขึ้นมาสวยครับชุดนี้ของนครราชสีมา
เชื่อมกันดีมากครับจังหวะออกบอลของคู่ทักบาจูมี่กับลินเดมันไหลลื่นดีมากๆครับแล้วจังหวะแต่งบอลนำดีครับเข้าซ้ายมุมแคบแต่ว่าวางเท้าได้ดีครับอัดมาเต็มหลังเท้าเลยแต่ศิวรักษ์ก็
หยอดขึ้นไปรัตนากรเป่าโหม่งไม่ดีแล้วครับโอปยีแล้วเปิดเข้าในเคลียร์ไว้ได้ครับโอ้โห แม่ประธาน ลูกนี้พลาดเองครับแนวรับของนครราชสีมา
โอ้แล้วไอเดียของดาวินถือว่า
แล้วเปิดเข้าในไม่ถึงโมเอล่า ประธานดักไว้แต่ให้บอลไม่ดีครับแต่คือมาแล้วยิงซ้าย ลงตัวพอดี ว่าจังหวะยิงของรัตนากร
บอลย้อนกลับมาเข้าซ้ายพอดีนะครับมีโอกาสลองส่องไปก่อน
ชัดพลขยับมาแล้วปั่นเองลูกนี้ข้ามคานครับโอ้โหแม่
เข้าบอลแบบไม่ให้เรดมันได้มีโอกาสทุบเอ้า
เอาแล้วหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหแล้วเป็นทักบาจูมี่ ถ้าดูจากที่กลิ้งลงไปนะครับ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้บเดี๋ยวต้องดูภาพกันอีกครั้งหนึ่ง
โอ้แล้วเจ็บตัวด้วยครับเจ็บตัวด้วยครับอย่าพึ่งเฮครับเพื่อน เพื่อนเพื่อนบอกโอ้โห แล้วตอนหยอดไม่ล้ำครับ ตอนหยอดตุนเยสลงต่ำเกินไปแล้วก็ทักบาจูมี่ถึงบอลก่อนศิวรักษ์นะครับศิวรักษ์มา กำ สองมือเป็นหมัดจะชกบอลแต่พอไม่ถึงกลายว่าชกเข้าศีรษะของทักบาจูมี่โอ้โห
โอ้โหเต็มครับ
เต็มแรงมากครับแรงมากๆ
ที่พาบอลไปเองครับยังตัดไปได้อธิบดีหาเพื่อนยิงเลยครับทางซ้ายโอ้โหว่าบอลมันบดแล้วก็ เดี๋ยวก็เห็นแล้วหยอดข้ามาบรูโน่เอ้าแม่ลูกนี้พักอกแล้วออกหลังไปเลยครับ โอ้โห
อืมโดน เฉลิมพงษ์ขึ้นหลอกแล้วทำให้บรูโน่เสียจังหวะไปครับ โอ้ดีโอกาสทองนี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในเกมนี้ของตัวบรูโน่โบริล่าเลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนครอสบอลมาไม่ถึงครับคราวนี้จากเดียโก้ถึงนะครับ แต่นั่นแหละครับโอ้จังหวะการขึ้นของเฉลิมพงษ์
จักรพันธ์เปิดขึ้นมา เอาครับเลยมาหมดเอาจับบอลคืนหลังที่เรบัสแล้วยิงสวนลูกนี้ธนากรโดนบล็อกไว้มาที่เดียวโก้เดียวโก้ปลายซ้ายล็อกมาเปิดเข้าในต้องเคลียร์ไว้ได้เอายังไม่เสร็จเตะติดอัดไว้ก่อนครับโอ้โหชุลมุนน่าดูแต่คว้าแล้วออกโอ้โหเป็นลูกเตะมุม
อืม
บอลกุกไปไกลกุกกิกมาครับแต่ว่าจังหวะจบดีๆไม่มีครับบุรีรัมย์
เหมือนกันนะครับกับ
อารวินทะลุขึ้นมาสวยครับโมยล่าแตะหนีไปแล้วอ้าวจุดโทษเลยครับโอ้โห แม่ลูกนี้เฉลิมพงษ์ แม่โดนจับฟาวล์ครับลูกนี้
ระหว่างเฉลิมพงษ์กับบรูโน่โมเลล่า
อื ม
โอ้
กระแทกก่อนครับมาไม่พยายามเล่นบอลนะครับบูสินก็อาจจะมองแบบนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่โดยเฉพาะบอลแรกนะครับบอลแรกเท้าซ้ายของบรูโน่โมเลล่า ผู้ตัดสินชี้ก่อนยกขากลับไปครับเหลือมาก้าวหนึ่ง
จัดระเบียบผู้เล่นก่อนนะครับแล้วก็มาดูครับตรงนี้
เดี๋ยวดูครับ ก็จะแอบเข้ามาให้ได้นะประธานผู้ตัดสินต้องไล่กลับไปอีกครับให้อยู่ในรัศมีต้องห่างจากจุดยิงสิบหลานะครับ
เป็นเรื่องของจิตวิทยาดึงให้ยิงช้าที่สุดเลยครับว่าบูโน่
โอ้ อืม
ได้ลังเล ดูแล้วดูกำพล อืม เอาเอาครับ กลับมาแล้วก็ยิงลูกนี้เอาไม่เข้าจริงๆครับโอ้โห ยิงออกครับว่าบูโน่โมยล่าออกเยอะด้วย โอ้โห
โอ้โห รับประทานกระสะใจใหญ่เลยครับ โอ้โหคือ อาจจะปฏิเสธไม่ได้ว่า อาจจะมีผลด้วยนะครับการดึงให้ใช้เวลานานพอสมควรกว่าลูกนี้เนี่ยจะพร้อมให้เล่นนะครับ แล้วเลือกมุมซ้ายมือตัวเอง หลุดเป้าไปเองครับบรูโน่โมเรล่าโอ้โหโอกาส ดีมากๆของบุรีรัมย์ครับหลุดลอยไปต่อหน้าต่อตาเป็นเจ้าบ้านนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ครับออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่หนึ่งต่อศูนย์จากลูกโหม่งของมาโกทักบาจูมี่ครับนาทีที่สามสิบส่วนบุรีรัมย์มีโอกาสทองแล้วที่จะตีเสมอได้แต่ว่าบรูยิงจุดโทษ
อาครับหลุดขึ้นมาชนัทพล ชนัทพลเดินตัวนี้ขวายังไม่มีใครขอยิงเลยครับไม่ตรงกรอบ
ก็ต้องตัดสินใจ
นอสิมาทะลุมาเอาครับตัวหลังเล่นไม่ล้ำเลยครับแต่บาจูมี่หลุดเข้ามาได้เดียวทักบาจูมี่ยาวไปครับโอ้โหตัวนี้จิ้มทิ้งไม่ได้
แต่งบอลแล้ว
อานาวิน ว่าที่ดิโอโก้ดิโอโก้เปิดโด่งไปที่เสาสองโมยล่าแตกขึ้นมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห สุภโชคลูกนี้ แม่แต่ได้แต่มุมนะครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ แม่นยำสุดๆเลยครับจากเดียโก้ข้ามไปเสาสองแล้วบอลจะออกหลังอยู่แล้วครับบรูโน่โมยล่า อุตส่าห์ไปเกี่ยวกลับมาให้สุภโชคยิงได้ โอ้โหแน่นอนจริงครับตอกลูกส้นกลางอากาศเลยแต่ว่าโอ้โหนี่ไปโดนเฉลิมพงษ์บล็อกไว้นะครับ ไม่งั้นเข้ากรอบเป็นอย่างน้อยครับอยู่ที่ว่ากำพลจะเซฟได้หรือเปล่า
อ่าครับจะได้เปิดเข้าไป จักรพันธ์ยอดขึ้นมาแล้วต้องชกไม่โดนครับแม่ลูกนี้ เอ่อบอลไปโดนฉลับผู้เล่นของนครราชสีมาออกหลังครับไปลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง เข้าในมาเอาเคลียร์ลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับสุภโชคดึงมาขวาปั่นเลยครับลูกนี้ กำพล ขยับมารับไว้ได้ครับ
เกี่ยวมาดีแล้วครับแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยก็ต้องเร่งยิงอยู่ดีนะครับดึงจังหวะให้บอลเข้าขวาแล้วบอลมันติดเท้าเกินไปทำให้ลูกนี้ปั่นไปแล้วบอลก็ไม่มีน้ำหนักนะครับสุภโชคเล่นกับอานนท์ คู่นี้เนี่ยเมื่อ
ชาคริตเอาเสียจังหวะไปแล้วครับบอลย้อนหลังไปนิดหนึ่งแต่ก็ยังครองบอลได้ หยอดมาไปตัวสอดเมธีจับได้เมธีหักไปแต่ว่าจะมีไม่ยิงคืนมาหลายจังหวะไปแล้วครับ แม่ชาคริตเข้ามาเสียบ ดีดคืนให้เพื่อนก็ตูนเยส แต่ขึงอีกครั้งครับตูนเยสหยอดเข้ามาได้โคครับเดี๋ยวก็ชนเสาแล้วไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โห ยังเคลียร์มาได้ แล้วก็ช่วยกันเคลียร์ครับจาก แล้วยิงสวนไม่ตรงกรอบครับโอ้โหได้ลุ้นครับลูกนี้ ว้า
โอ้โหอานนท์โอ้โหแล้วซ้ายข้างเหลี่ยมถนัดเขาเลยเลือกเป้าเลือกมุมได้เลยนะครับกลายเป็นว่า
อานนท์ครับ
เผื่อเยอะไปหน่อยแล้วกำพลวันนี้ดวงแข็งโดยเฉพาะจังหวะแรกนะครับ ตูเยสปักเดียโก้โฉบสามเหลี่ยมเต็มๆโอ้โห ดวงแข็ง <laughs> กำพล ไม่ต้องทำอะไรครับสองจังหวะที่ได้ลุ้นต่อเนื่องรวมไปถึงช็อตสองลูกนี้ด้วยซ้ายของอานนท์ก็หลุดเสาฝั่งเดิมมาอีก
จักรพันธ์แตะแตะลอดขาได้จ่ายทะลุมาจังหวะนี้บูโน่ยิงแล้วก็ชนเสาไม่มีคนซ้ำครับโอ้โห ไม่ได้ประตูครับมาบุรีรัมย์ ต้องรีบเคลียร์ทิ้งเลยเฉลิมพงษ์ อ่าครับพาบอลไม่ได้ไม่ล้ำด้วยดินมันดินมันกระชากไปในเขตโทษยิง สองศูนย์ ครับโอ้โห ว่านครศรีมา แม่สวนกลับเรายอดินมันครับเอาจนได้ครับ
โอ้โหคือมาจังหวะของลูกนี้นี่เป็นจังหวะที่คลาสสิกแล้วมักจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายๆเกมนะครับสุดท้ายก็ นี่คือ ช็อตแห่งการตัดสินเกมของแท้เลยนะครับ ชนะแน่นอนแล้วครับนครราชสีมา โอ้โหวันนี้บุรีรัมย์ขาดในเรื่องของโชคชะตาไม่เข้าข้างเขานะครับ น่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งอย่างเป็นที่สุดเลยครับบรูโน่โมเรล่ายิงหนีเซฟกำพลได้แล้วดันไปแม่นเสาแล้วจากจังหวะ ตัดบอลคืนมาของนครราชสีมานิ่งซะด้วยนะครับ โอ้แล้วชิงจังหวะนี้เนี่ยทะลุมายาวๆของมิโยเลเนมันเรี่ยวแรงยังดีอยู่ จักรพันธ์หลบหนึ่งให้ตามช่องสวยมากไม่ล้ำหน้าเข้าสูตรแล้วนะครับตวัดยิงหนีไปมุมกว้างดันไปชนเสาราชมงพงษ์เคลียร์บอลได้ขึ้นมาจากแดนตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ล้ำหน้าจังหวะของบิยอนเลเนมันแล้วใช้เหลี่ยมลูกนี้ ประคองกับชินภัทรแล้วนี่ขนาดโดนบีบให้เหลือมุมที่ เล่นยากมากๆนะครับยังอุตส่าห์ เข้าเหลี่ยมซ้ายของเจ้าตัวแล้วยิงยัด
และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเลยครับก็แปลว่านครราชสีมามาสด้า เอฟซีครับเปิดบ้านเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์
อืมก็